สวัสดีครับในคลิปที่แล้วผมเอาพลอย Blue Sapphire หรือพลอยไพลินนะครับเป็นข้อแตกต่างระหว่างพลอยจันทบุรีกับพลอยซีลอนหรือพลอยศรีลังกานะครับคือพลอยต่างประเทศและก็พลอยของไทยเรานะครับผมเอาให้ชมกันไปแล้วนะครับผมในวันนี้ผมจะเอาพลอยที่เจียระไนแล้วนะครับ ระหว่างของพลอย Blue Sapphire ของซีลอนนะครับผมก็เห็นในขณะนี้แหละครับที่เจียระไนสำหรับพลอย Blue Sapphire และพลอยไพลินของไทยเราของจันทบุรีนะครับของจันทบุรีมาให้ชมกันนะครับมาเปรียบเทียบกัน ว่ามันข้อแตกต่างอย่างไรนะครับผมตัวนี้คือพลอยของ เจียระไนสำเร็จแล้วนะครับผมแต่นี่เป็นพลอยดิบนะครับผมเป็นพลอยดิบพลอยดิบก็คือพลอยไม่ผ่านการเผาที่ผมเอามาเอาให้ชมไปแล้วนะครับในในชุดที่แล้วเนี่ยเนี่ยตัวนี้คือพลอยก้อนดิบของมันนะครับผมอย่างอย่างเม็ดนี้เม็ดนี้จะเจียระไนมาแล้วก็จะมืออย่างนี้อันนี้เป็นพลอยดิบของซีลอนนะครับผมแต่สวยนะครับตัวนี้เม็ดนี้เม็ดนี้สวยนะครับอันนี้เป็นพลอยดิบสีขาวใสนะครับผมเป็นพลอยดิบสีขาวใส นะครับเป็นพลอยดิบสีขาวใส เนี่ยพลอยขาวใสแบบนี้แหละครับผม แบบนี้ขาวใสแบบนี้แหละครับผมอันนี้อันนี้ผมผม ผมแต่งไว้ประมาณสัก สามสามสิบกว่าเม็ดนี่แหละครับผม ผมจำไม่ได้สามสิบหรือสี่สิบเม็ดนี่แหละ นะฮะเนี่ย สีขาวใสแบบนี้ถ้าเจียระไนมาแล้วก็จะสวยเหมือนกันกับเม็ดนี้เลยนะครับ ประกายไฟเหมือนกับเพชรเลยนะครับเนี่ยเห็นไหม ประกายไฟสวยงามมากเลยนะครับผม เนี่ยประกายไฟเล่นไฟดีนะครับผมเล่นไฟดีอันนี้เป็นเป็นเป็นข้อแตกต่างนะครับผมเป็นข้อแตกต่างของของพลอยซีลอนและพลอยศรีลังกานะครับผมเนี่ย ประกายไฟมันจะกลิ้งไปกลิ้งมาอย่างนี้เลยถูกแสงไฟดีมากเลยนะครับอันนี้อันนี้คือเป็นพลอยของศรีลังกานะครับผมทีนี้มาดูของพลอย อันนี้เป็นพลอยก้อนดิบของ ศรีลังกาของซีลอนเหมือนกันนะครับมาดูของ เม็ดใหญ่ๆที่ผมเจียระไนออกมาของ ของซีลอนของศรีลังกาเม็ดนี้นะครับผมพวกนี้นะครับผมนี่เจียระไนออกมาแล้วเจียระไนมาจากชุดนี้นะครับผมทีนี้มาดูของไทยเราบ้างนะครับผมมาดูของไทยเราบ้างนะฮะ อันนี้ของไทยเรานะครับผม อันนี้คือของไทยเรานะครับผม เม็ดนี้คือของไทย นะครับผม เม็ดนี้ หนัก ประมาณห้ากะรัตนะครับผม เนี่ยมันจะออกออกสีแบบนี้นะครับทีนี้ผมเอาของซีลอนมา มาให้ชมนะครับผม เนี่ย สีมันจะต่างกันไหมครับผมเนี่ยของซีลอนเนี่ยต่างกัน ของเราเนี่ยของไทยเราเนี่ยของจันทบุรีเนี่ย จะออกอมขาวบ้างแล้วก็อม ออกไปทางเขียวๆบ้างนะครับแต่ของซีลอนในเม็ดนี้จะออกไปทางขาวเหมือนกันออกมานวลนะครับผม นะออกมานวล แล้วก็แต่จะออกไปทางน้ำเงินเยอะมากกว่าอันนี้ของจันทบุรีนะครับอันนี้ของซีลอนหรือของศรีลังกานะครับผมอันนี้เอาเอามาเปรียบเทียบใส่ให้ให้ให้ชมกันนะครับผมเม็ดนี้ผมเจียระไนเอาเป็น เหลี่ยมมรกตนะครับผมสี่เหลี่ยมมรกตอันนี้เป็นรูปไข่นะครับผมแต่ก็สวยนะครับผมถ้าสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับศูนย์ หก สาม สี่ สาม สี่ ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์นะครับทาง ไลน์ ไอ ดี สิบก่อนนะครับผมทาง ไลน์ ไอ ดี สิบก่อนสวยๆนะครับราคาพูดคุยกันได้นะครับผมราคาพูดคุยกันได้ชอบแบบไหนนะครับผมอันนี้เอา ทีนี้ <coughs> มาดูของ อ่า ของซีลอนนะครับของของซีลอนเนี่ย เนี่ย ตอนนี้ที่ผมเจียระไนออกมาแล้วนะครับ สวยไหมครับผม เม็ดนี้ของของไทยเรานะครับผม เม็ดนี้ของไทยเราเห็นไหมเห็นไหมนะครับผม ผมจะเอาของไทยเรามาไว้ไว้ตรงกลางนะครับเม็ดที่เม็ดที่ สามนะครับเนี่ยอยู่ตรงกลางเม็ดตรงกลางนี่คือของไทยเรานะครับผม เม็ดตรงกลางของไทยเรา เม็ดตรงกลางคือเม็ดนี้นะครับผมอันนี้ของไทยเราของบางกระจาจันทบุรีนะครับส่วนนี้เป็นของซีลอนนี่ก็ของซีลอนนี่ของซีลอนอันนี้ของซีลอนนะครับผม เม็ดนี้หนักสิบกะรัตนะครับผมถือว่าเป็นเม็ดเม็ดใหญ่มากเลยนะครับสิบกะรัตนะครับผม เม็ดนี้ก็หนักประมาณสักเจ็ดกะรัตนะครับอันนี้ก็ ของไทยเรานี่หกกะรัตนะครับเม็ดนี้สามกะรัตกว่าๆนี่ก็สามกะรัตกว่าๆนะครับผมแต่ในของอันนี้คือของ ของบางกระจาจันทบุรีนะครับมันจะออกสีออก น้ำเงินอมโทนเข้มๆหน่อยนะครับผม แต่เนื้อเนื้อมันจะต่างกันนะครับผมเนื้อมันจะต่างกัน อันนี้ผมเอามาให้ชมเปรียบเทียบใส่กันนะครับผม ระหว่างของ ซีลอนกับของไทยเรานะครับผมเนี่ยของซีลอนกับของไทยเรานะครับผมอันนี้พลอยไพลินใน Blue Sapphire ที่เจียระไนแล้วนะครับแต่ของไทยเราที่ผมเจียระไนออกมาเป็นหลังเบี้ยแล้วก็เนี่ยตัวนี้ ตัวนี้คือผมเจียระไนมาเป็นหลังเบี้ยนะครับผมตัวนี้ เดี๋ยวจะเอามาเอามา ตัวนี้คือผมเจียระไนมาเป็นหลังเบี้ยอันนี้ของไทยเรานะครับผม เนี่ยตัวนี้ของไทยเรา นะครับผม นะของไทยเรา สนใจติดต่อเข้ามาได้นะครับทางไลน์ ไอ ดี สิบก่อนนะครับของไทยเรานี่ก็ราคาไม่แพงนะครับ สามกะรัต หลังเบี้ยนะสามกะรัต สามจุดสี่ศูนย์กะรัตนี่ก็ ห้าพัน บาทนะครับห้ากะรัต เม็ดใหญ่นี่ห้ากะรัตก็ราคา เก้าพัน บาทนะครับผมเม็ดนี้เม็ดนี้ ห้ากะรัตกว่านะครับผม สวยนะครับหายากนะครับผมอย่างที่ก้อนมันเนี่ยก้อนผมเจียระไนมาจากก้อนชุดนี้แหละครับผมเนี่ยก้อนชุดนี้แหละฮะเนี่ยได้เจียระไนออกมาแล้วจะเป็นแบบนี้นะครับผม นี่คือพลอยจันทบุรีนะครับผมเจียระไนมาจากชุดนี้นะครับผมเนี่ย เนี่ยสวยสวยนะครับผมเอาเอามาให้ชมกันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอแนะนำอัญมณีสวยงามไปเพียงแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับผม